Nerf เหมือนกันนะครับ ก็ระยะ stun เนี่ยก็ถูกลดออกไป 0.3
คือง่ายๆว่ารถกับทุกแฟนแล้วไปแล้วครับบุรีรัมย์อาร์บอกไม่เอาแล้วครับ
ไปแล้ว
โอ้
ฮุกก็แม่น อึดอีก เอามันไปเก็บดีกว่าฮะสำหรับแก๊ก
ใช่ ครับ และเนี่ยฮะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าคอร์ซอนลงมาแล้วณตำแหน่งอะไรแต่ผมก็ค่อนข้างเป็นไปทางป่ามากกว่านะ แล้วส่งให้ทางเจก็อตกลับเข้าเลนนะฮะ
EVOS Debut ครับ เดวี่ฮะกำลังจะแบนตัวที่2ฮะวอลไฮไวโอเลตก็ยังคงหลุดอยู่ครับ แต่ผมคิดว่าไวโอเลตเนี่ย วันนี้อาจจะไม่ได้เห็นเลยหรือเปล่า
คือปรับมาแล้วมันยิงแรงอ่ะ
ใช่ครับคือแรงแบบน่าเกลียดเลยฮะ
มันดูเหมื อนต้นเกมมันจะโหดมากอ่ะ นะครับ ตัดชักนาครับผมไม่เอาเหมือนกันครับ
อันนี้เป็นเหมือนการแบน respect หรือเปล่าฮะคุณเล่นเกมที่แล้วคุณเล่นดีมากนะ
เขาเล่นดีนะ
คุณไม่ต้องเล่นเลยดีกว่า
เดี๋ยวตัดวอลไฮเหมือนเดิมหรือเปล่าฮะ ยังไม่ล็อกฮะ
อ้าวครับ เราล็อกไปที่ซีเนียลตอนนี้นี่
ล็อกละ
ตัว carry เนี่ยหลุดออกมาเยอะมากนะฮะ
ใช่คือตัดตัวเลนตัว roam กันค่อนข้างเยอะนะ carry นี่หลุดมาเต็มเลยครับผมเดี๋ยวรอดูอีก2แบนครับผม
ผมว่าเขากะจะแลกกันเลยหรือเปล่าว่าเอ้ยคุณเอาตัวนี้ไป เดี๋ยวผมเอาตัวนี้เอง
เจ้าไป
เจ้าไป แต่สำหรับบุรีรัมย์อาร์ติกบุ๊ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะปล่อยไวโอเลตนะฮะ หรืออยากจะลองของดี เพราะว่าถ้าปล่อยปุ๊บเนี่ย EVOS Debut เนี่ยจะได้หยิบก่อน
ใช่ครับ แล้วก็แบนเป็นวอลไฮม์ครับผม ก็แน่นอนครับตัวนี้มาจริง
มาจริงๆฮะ
นะครับเขามาจริงนะวอลไฮม์
ผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูอยู่อยากจะรู้นะฮะว่ามันเจ๋งจริงขนาดไหน แต่ก็ดูจากการที่แบนของโปรผู้เข้าแข่งขันนะฮะ มันต้องโหดแน่นอนครับไม่งั้นเขาไม่แบน 100% ขนาดนี้
โอ้และตอนนี้นะครับคือทางบุรีรัมย์อาร์กติกวูฟครับแบนอีกหนึ่งตัวครับผมตรงนี้ มาจ้าไหม
มาจ้าเหรอฮะ
ถ้าอยากจะเล่นสลิมนักนะครับผมควรจะตัดตัว bruiser แบบ mage bruiser แบบหนักๆแบบมาจ้าหรือเปล่า
อุ้ยแบนซุปเปอร์แมนนะ
แบนซุปว่ะ
โอ้โห นี่ท้าทายอำนาจมืดนะฮะ
คือปกติซูเปอร์แมนนี่ผมเห็นคนก็ไม่เริ่มที่จะไม่แบนแล้วนะแต่ว่าคงจะแบบเป็นการให้เกียรติทางเดบิวต์ครับผมโอ้โห
ใช่ครับ และนี่ครับไวโอเลต first pick ก็มาฮะ
ใช่คือกำลังจะบอกเลยว่าคิดว่าผมเดาอยู่ว่า pick สุดท้ายไอ้แบนสุดท้ายน่าจะเป็นไวเลต ปรากฏว่ากลายเป็นซุปฮะแน่นอนว่าไวเลตมันต้องหลุดมานะครับผม
คือผมมองว่าบุรีรัมย์อาร์ติกบุ๊ที่แบนซูเปอร์แมนเนี่ยก็เป็นเชิงที่ว่าแบนแมนทิ้งไป แล้วเราก็จะได้หยิบตัวที่ค่อนข้างเก่งเหมือนไวโอเลตด้วย
ผมว่าอาจจะรำคาญคืออาจจะอยากเล่นลินดิสแล้วรำคาญซูเปอร์แมนคือลินดิสมันไม่ชอบซูเปอร์แมนเท่าไหร่นะเอาจริงนะครับผมคือมันอยู่ๆมันก็มาหรือจะใส่ก็ใส่นะครับล้วงสุดอะไรสุดนะครับผมถึงแม้ว่าจะโดน nerf ก็เถอะนะครับแต่ว่าเรื่องของการล้วงเนี่ยผมว่ายังโหดอยู่
ใช่ครับ
นะครับ
แต่ลินดิสนี่สิ คือเรียกว่า ในเรื่องของ damage เนี่ยโดน nerf ไปเยอะอยู่พอสมควรแล้ว
ใช่
คือคนที่เล่นเนี่ยจะรู้สึกว่าเอ๊ะแต่ก่อนมันแรงกว่านี้นะแต่ก่อนเลยเราจะเข้ามายิงปึ๊กๆแล้วกด Luna Champion ปุ๊บก็ตอดเขาได้เกือบครึ่งหลอดละ
และมาจ้ามาอีกแล้วครับกระแสมาดีจริงๆครับสำหรับมาจ้าครับคุณใจรามครับ
โห patch ที่ผ่านมานี้ต้องบอกเลยว่าทุกคนก็เฮ้ยมาจ้าหยีหยีมีทำไมหยีน่าเกลียดกดมาทำไมตอนนี้ครับเต็มเซิร์ฟฮะ
อี มาแล้วครับเต็มเลยครับเก่งจริงเก่งจริงเลยจริง
อย่าลืมไปซื้อนะราคาไม่แพงด้วยสำหรับตัวนี้
ใช่ แต่แล้วก็เล็งมาที่มาหลอดครับสำหรับทาง EVOS Debut ฮะ
หยิบมาหลอดมาหนึ่งตัวจะเป็นโอมาไหมฮะเป็นแบบ line up สารทหารเสือเก่าๆอะไรอย่างนี้
โอ้โหนั่นคลาสสิกมากเลยนะ
คลาสสิกมากๆนะคือ
เรียกว่า เขาเรียกว่า flashback เลยฮะดึงไปถึงอดีตเก่าๆของ RoV ฮะ ที่ใครไม่มาฮะแต่โอมากันตลอดฮะโอมาเสมอฮะ
ยังไงดีครับมาหลอดก็ยังคงไม่ชัวร์อยู่แต่ก็ยังมีหลายตัวนะสำหรับตำแหน่งโลมมิ่งตอนนี้มีน้ำนี่ก็เรียกว่ามาแรงแซงโค้งเลย
ใช่ แต่เอาจริงแล้วผมมองว่า RoV Pro League ซีซั่นนี้นะครับผมอาจจะทำให้คนดูเนี่ยตกอยู่ในยุคมืด
ทำไมครับ
เพราะมันมีการแบนวอลไฮเกิดขึ้นอยู่
<laughs> แสดงว่าตอนนี้เหลือเพื่อนเขาอีกคนที่ยังไม่โดนใช่ไหมฮะ
นะ ใช่ครับ นะเพื่อนนี่คือเพื่อนยอนเนี่ย
พอยอน
<laughs> เพื่อนยอนนะฮะ
คือตอนนี้เพื่อนเนี่ยเพื่อนแวนเนี่ยได้ดิบได้ดีไปแล้วแต่เพื่อนอีกคนนึงก็ยังแบบเป็นตัวที่แบบโดนไล่กระทืบว่าเฮ้ยหยิบมาทำไมวะ
นะแต่นั่นแหละนะครับฮีโร่จะดีจะเล่นได้นะฮะมันอยู่ที่คนเล่นครับผมไม่ใช่ฮีโร่ฮะ แต่ก็บางครั้งหยิบมานะฮะด้วยความหวังดีจากมิตรสหายท่านหนึ่งก็อยากจะบอกว่าหยิบมาดูทีมด้วย <laughs> นะครับผมคือมันเล่นได้หมดแหละนะครับผมเอาจริงๆนะฮะใน RoV นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ง่ายๆว่าถ้าคุณแพ้แล้วคุณหยิบตัวแปลกก็เตรียมทำใจโดนกด report แล้วกัน <laughs> แค่นั้นเองอย่าไปคิดเยอะเลยครับผม
โอ้และนี่ครับบุรีรัมย์อาร์ติกกรุ๊ปเล็งไปที่เรียวมะ กับจินนาคือในจินนาเกมแรกเนี่ยก็เห็นมีมาร์คโชว์แล้วว่า skill ในการล้วงของมันเนี่ยแบบหนักมากจริงๆนะคือพอกด ultimate โอ้แต่อันเน็ตมาครับ
มาครับมาครับอยากเห็นเหลือเกินครับแอนเดดครับผม
สาวเวทของเรามาแล้วฮะ
สาวเป็นสุดยอดนะฮะคือให้คุณจาราอธิบายนิดนึงว่าน้องแอนเดดมีดียังไง
ก็ถ้าเป็น patch ที่ผ่านมาใช่ไหมครับแอนเน็ตจะสามารถเล่นได้2ตำแหน่งเป็นทั้ง mage และโลมมิ่งได้ครับแต่พอ patch ปัจจุบันเนี่ยก็โดน nerf ในเรื่องของ damage skill แรกลงก็ทำให้แอนเน็ตตอนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นตัวโรมมิ่งเต็มตัวเลย แต่ความน่าเกลียดของมันนี่บอกเลยว่าน่าเกลียดมากคือตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคู่แรกถึงไม่เล่นตัวนี้
ครับ
เพราะว่า CC เนี่ยทุก skill จริงๆอะ
คือมันมีทั้งตันมีทั้ง slow ยุกยิกจุกจิกน่ารำคาญลำไยครับผมไม่เหมือนกับความน่ารักของเธอ
ใช่
นะฮะ
แล้วโด
เรียกว่าแอนเน็ตไม่ได้น่ารักกับทุกคน
<laughs> ยเฉพาะทางด้านของ skill ultimate เนี่ย Hurricane War เนี่ย เป็นเหมือน skill ที่ผสม ultimate ของสกัดแล้วก็มาหลอดเลยเพราะว่าสามารถโซนได้ด้วยแล้วก็ปัดออกได้หมดเลย
ใช่โหแล้วนี่คือดูทางบุรีรัมย์อาร์ติกวูฟนี่คือล้วงยัดตับแตกเลยฮะคือมีแอนเน็ตพังโพซิชั่นมีมาจ้ามีจินนะมีจินน่านะครับผม
คือ ครบมากจริงนะ
คือล้วงยับอ่ะ
คือผมมองว่าบุรีรัมย์อาร์ติบูก็ต้องขอบใจ EVOS Debut แหละที่แบนชักหน้าให้
ใช่
จะได้ล้วงง่ายๆหน่อย
โอ้และนี่ครับมาเป็นแรสครับผมและก็ไอริครับ น่าสนใจครับเมดเยอะๆแบบนี้ไอริชอบใจ ขอริวโดอิคาริครับผมสวยๆครับมากรสะบัดแล้ว
โอ้แต่ EVOS Debut นี่ถ้าดูให้ดีนี่ก็คล้ายๆ line up ของบุรีรัมย์อาร์ติวูฟในเกมแรกนะฮะเป็นตัวที่จะต้องมีการเซตนิดนึง
ใช่ครับ
ส่วน บุรีรัมย์อาร์ติวูฟเนี่ยใส่ให้สุดนะฮะแล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะแต่ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนเข้านะฮะ
ใช่ครับ หันไปฮะบอกเพื่อนข้างๆว่าเฮ้ยไปไม่ซิก็ซีนะครับเลลี่ฮะเป็นทาร่าครับผมโอ้โห โคตรนักล้วงฮะถ้าล้วงเก่งกว่านี้ก็โจรมุมตึกแล้วครับผม คือเห็นกิจเล่นเวลเลตเหมือนเป็นออโต้ทอนครับผมนะฮะแม่สุดสวยมาทำอะไรแถวนี้จ้านะครับแล้วก็ล้วงตึ๊บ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 เวลเลตตายนี่คือภาพในมโนคติของบุรีรัมย์อาร์ติวูฟนะฮะ
ใช่ครับแต่ EVOS Debut ก็ต้องดูนะฮะว่ากายเนี่ยจะสามารถเคาน์เตอร์การบุกทะลวงของบุรีรัมย์อาร์ติวูฟได้หรือเปล่า
ใช่ครับ แล้วก็นั่นแหละฮะ มาดูกันครับในเกมนี้ครับว่าผลของเกมจะเป็นอย่างไร รับรองว่ามันกันอย่างแน่นอนฮะ แมตช์ที่2เกมที่2ครับ EVOS Debut ครับผมเจอกับบุรีรัมย์ Arctic Wolf เอาละครับมาดูรายชื่อกันครับก่อนที่เขาจะไฟกันนะผม EVOS Debut ครับผมนะมาเป็นครีมครับมาหลอดครับริวี่แรสกายเป็นมีน่าโมนาลิซาเป็นไอริและกิดเป็นไวโอเลต
ส่วนทางด้านของบุรีรัมย์อาร์ติกวูฟนะโคลซอนนะมาเป็นลินดิสนะครับส่วนทางด้านของเจคอนนะฮะเป็นมาจ้าครับโจเอสเอ็มฮะเป็นแอนเนตนะฮะโรมิโอครับเป็นทาร่าและมอนนะฮะเป็นจินนาฮะเมื่อกี้นี่ผม
ใช่ครับ โอ้โหเอาไงฮะ
ยังคงงงกับ teaser เมื่อกี้อยู่ครับแบบค่อนข้างอึ้งเท่
ว้าวว้าวใช่ไหมว้าวว้าวว้าวฮะ นี่นะครับ production ที่ดีฮะทีมที่ดีนอกจากว่าจะมีนะฮะผู้เล่นที่เก่งแล้วครับต้องมีการสนับสนุนแบบนี้แหละจากทีมอีสปอร์ตไทยจะได้ไปไกลๆไม่ได้ไล่นะแต่ว่าไปได้ไกลนะฮะ
โหถ้าไม่แก้นี่ผมว่าคนคิดไปไกลเยอะนะฮะ
คิดไวคิดไวคิดไวทำไวฮะและนี่ไงล่ะแม่สาวน้อยมาคุยกันหน่อยนี่เป็นการชักกระตุกครับผม
โหแล้วตัวอย่างแอนเนตนี่เป็นโรมมิ่งที่แม้ว่าจะโดน nerf เรื่อง damage ไปแต่ก็ยังคงมีอยู่นะฮะสามารถเคลียร์ creep ได้ไวแล้วก็ช่วยเพื่อนฟาป่าได้ไวด้วย
โอ้โหจะว่าไปบุรีรัมย์อาร์ติวูฟนี่มัน comp สาวน้อยนี่หว่าสี่สาวกับหนึ่งหลวงพ่อฮะ โอ้โหสุดยอดฮะ
ไม่รู้ว่าจงใจหรือเปล่านะฮะ
โอ้โอ้โอ้แล้วปาดเจก๊อตครับมับเข้าให้แล้ว เจก๊อตคาป้อมเลยครับ
ด้วยความที่ยัง skill 2อยู่นะฮะไม่มี skill โค้ดวองเนี่ยความสามารถในการเอาตัวรอดของมาจ้านี่แทบจะไม่มีเลยฮะ
อืม นะเรียกได้ว่าเป็นจุดอ่อนของมาจ้านะครับคือถ้าเขามาแบบนี้ก็ตายจ้านะครับผม คือเมื่อกี้เจบอกตายก็ได้ครับพี่มาอย่างนี้นะฮะแล้วมันเป็นไวโอเลตกับมาลอดนะคือ damage มันเวอร์ฮะต้นเกมไอ้คู่นี้
โอ้แล้ว
โอ้โหนี่ฮะอยากมีส่วนร่วมครับโอ้โหช็อกแล้วครับโจซึมครับผมนั่นแหละครับแตกอีกครับผม
นี่เราตัวใหม่นะให้เกียรติเราบ้างเพื่อนนี่เรามาเกมแรกนะ
คุยกันหน่อยได้ไหมนะฮะ
โอ้แล้วมาเปิด Abyssal Dragon ทันทีทางด้านของ EVOS Debut ครับบุรีรัมย์อาร์ติกกรุ๊ปนี่ไม่ไหวจริงๆฮะโอกาสในการแยกเนี่ยไม่มีเลยฮะ
โอ้อย่างไวนะครับตรงนี้ก็คือทางตัว EVOS Debut ฮะดูเปิดเกมมาได้ดี แอนโมนาบอกมายุ่งอะไรนี่แล้วเลเวล4ด้วยนะครับระวังนะโรมิโอบอกว่าขอโทษครับไม่เดินอีกแล้วนี่เดินไล่ไปที่หนึ่ง
โอ้เรื่องนี้ผ่านไปแค่3นาทีเอาแต่เหมือนจะมีไฟอะ
ใช่ครับตรงนี้ฮะ
ช็อกเข้าไปครับเหยียบหัวไปครับโจ SM ฮะเหลือเลือดแค่ครึ่งหลอดเท่านั้นแต่ยังเด้งด้วย passive อยู่ดีอะ
ยังคงใจเย็นนะเป็น fight แบบว่ากระตุกโดดแมวครับผมนะค่อยๆดูเชิงกันไป แต่ว่าไวเลตเนี่ยอย่างที่ได้บอกไปนะว่า scaling เขาอาจจะต่ำลงจริงแต่ว่า damage แบบหลักจาก skill เนี่ยมันแรงขึ้นนะ
ใช่ครับคือสิ่งที่ nerf ไปเนี่ยเป็นในเรื่องของการตรวจจับของ skill แรก
ด้วย คือรู้สึกจะเหลือ4 เมตรใช่ไหมไอ้ที่กิ้งแล้ววิ่งเร็วเนี่ยนะครับผมมาจดจับได้น้อยลงนะคือไขลำบากหน่อยอะนะครับแต่ว่าเรื่องป้องเรื่องอะไรอะเหมือนเดิมนะครับผมพูดเลยว่ายังเก่ง
ใช่ครับ ผมว่าหนักกว่าเดิมอีกนะ
คือมันแรงอะมันแรงจริง damage มันลงตัวฮะ
ผ่านไป3นาทีครับตอนนี้ EVOS Debut เนี่ยการเงินออกนำไปแล้ว1,000นะฮะ
นี่
โอ้เรียกว่าไวมากจริงนะตอนนี้
นะฮะ มีคนงงกับคำว่ากระตุกหนวดแมวคืออะไรฮะถ้าคุณอยากรู้ฮะคุณเจอแมวแถวบ้านครับแล้วคุณลองกระตุกแมวดูฮะแล้วคุณจะได้ดูว่าการกระตุกหนวดแมวเนี่ยเป็นยังไงฮะ
แล้วถ้าเขามาฟ้องว่าเพราะพี่คุณสันวาวทำที่ทำไง
โดนเพต้าฟ้องก่อนเลยฮะองค์กรพิทักษ์สัตว์โลกครับผมอย่าไปดึงจริงได้บ้า แกล้งแมวไม่ได้ฮะเดี๋ยวแมวมันตบเอาฮะ
โอ้เรามาด้านขวากันหมดแล้วโกดวอล์กเข้าไปแล้วตรงนั้นนะขี่มาโดน
โอ้โหแรง
damage ไปเยอะมากแล้วจินนาวเนวนาเข้าไปครับช็อกซ้ำหัวไปหนึ่งทีแล้วเลื่อนเหลือน้อยมากทั้งนั้น
โนน่า
EVOS Debut อะ
โอ้โหเรียกว่าเป็นการบวกแบบหนังไมเคิลเบย์แต่ไม่มีคนตายสักตัวครับผมสุดยอดคุณ
มีแต่ระเบิดใช่ไหม
ใช่มีแต่ระเบิดไม่มีคนตายครับคุณเคยสงสัยไหมเวลาคุณดูหนังของไมเคิลเบย์ฮะดูระเบิดตุ้มตามมากไหนผู้คนอยู่ไหนไม่มีคนตาย เนี่ยแบบเมื่อกี้เลยนะครับผมโอ้แล้วตรงนี้โรมิโอมีหลงที่เล็กน้อยมีรีตามลงมาครับฟรีโรยคาริครับผมยัดไปทีแต่ด้วยความเป็นทาร่าครับและด้านล่างครับแตกคาป้อมครับผมสำหรับกิจใหญ่
โอ้โหเหมือนว่าจะโดนมาจ้าเอาคืนฮะในต้นเกมนี้นายฆ่าเรานะเราขอคืนบ้าง
ใช่
โอ้แล้วก็กลับมาเปิด Abyssal Dragon ตัวที่2ทางด้านของบุรีรัมย์อาร์ติกบูมฮะ
ครับผมนะฮะสดๆกันมาครับตรงนี้ครับยิงกันอยู่ครับและกายเดินมาแล้วปั๊บเข้าไปเอาแล้วกายแย่งเฉยวัดแล้วบอลเข้ามาตรงนี้เปิดเนวาน่าเข้ามาครับครีมโดนละลายไปครับแต่ภารกิจเขาเนี่ยสำเร็จแล้ว
เอาได้เฉย โอ้โห
โอ้ได้มังกรเฉยครับแบบดื้อๆและด้านบนโดน skill เต็มๆก็ทาร่าครับผมโอ้โหไปสู่โลกหน้าครับ
โอ้ไหลยาวเลยตอนนี้แล้วนี่ครับบุรีรัมย์อาร์ติกบูมฮะพยายามที่จะเอาป้อมล่างคืนได้ไม่งั้นมันไม่คุ้มจริงๆอะ
กิดกิดกิด
โกดบอกเข้าไปกิดบอกไม่มีใครมาช่วยหน่อยแล้วมันยังกิ้งหลบได้อีกโอ้เอาแล้วได้ด้วย
กิด อ้าว What
โอ้โห
โอ้โหเอาว่ะเอาเรื่องว่ะ
กิดบอกวันนี้มันวันของผม
นี่นะฮะเขาเอาว่ะเอาเรื่องเลยฮะ
เพื่อนไม่ต้องฮะคนเดียวก็ฆ่าได้
นี่แหละฮะคือการพยายามจะลงโทษนะตัวของไมเลที่นะฮะยืนเหงาอยู่คนเดียวครับผมนะหันไปบอกเลยครับว่าทำแบบนี้จบเจ้าไม่เล่าหรือฮะ
โอ้แล้วโมนาลิซาครับมาเก็บทางด้านของสปิริตเซนติเนลได้ครับดูภาพเขียวฮะ ตอนฟันอยู่ก็ยังติดอยู่
ใช่ใช่ใช่ โอ้โหตอนนี้สถานการณ์ของเกมเลยกลายเป็นทางตัวของ EVOS Debut ครับที่ดูได้เปรียบอยู่ครับผม
ใช่ครับการเงินเนี่ยตอนแรกนี่ออกนำพันกว่าๆตอนนี้เนี่ยล่อไปจะ 3,000 แล้วฮะ ยังคงเดินกดดันเรื่อยๆทางด้านของ EVOS Debut ครับยังเหลือป้อมด้านขวาอยู่ครับแล้วเป็นเจก็อตที่บอกว่าเอาไปเลย
ยอมครับเอาไปเลยครับ
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
แล้วที่ผมกังวลคืออะไรไหมคุณใจร้าวฮะคือ
ครับ
comp ของบุรีรัมย์ไม่ถึงตัวบางๆช่วงแรกๆนะแสดงว่าช่วงแรกๆนะครับโดนเวลเลตโดนไปตึ๊บโดนรัดไปตึ๊บหนึ่งผมว่ามีป่วยฮะจริงๆฮะเหมือนตอนฝนตกตอนนี้แล้วคุณไปตากฝนแล้วป่วยนะครับผม
อ้าวฮะแหมก็ยังวนไปได้นะ
เหมือนจริงมากๆวนได้ครับผมโยงได้ทั้งจักรวาลนะ
อุ้ยเอาลั่น
เฮ้ย วัด
ตกใจตกใจตกใจ
คุณพระช่วย flicker แบบนี้ใจคอไม่ดีเลย นะคนละภาคกันได้ครับผมนะอยู่ที่ภาคตรงนั้นจะเกิดกับผลกรรมอะไรขึ้นมาฮะตรงนั้นยังดีที่ไม่มีกรรมให้ตามนะตรงนั้นแล้วโมนาครับตอนนี้ครับพยายามจะคุมซอยอยู่ครับและคุมจริงด้วยครับโคลาซอนตัวแตกได้ข่าวว่ามันเป็น
โอ้
2-1 แล้ววิ่งไล่โรมิโอเข้ามาสุดกระชากลากถูและช็อกมาเหมือนเป็นพรมกั้นนะระหว่างสองเรา โอ้โหกั้นพรมแดนไว้ไม่ให้ไปจากกัน
โอ้แล้วเหมือนว่าจะไม่หยุดแค่นั้นครับไอโวเดบิวบอกว่าอยากได้อีกอะดาร์กโดมิเนนไปแต่ยังโดนเฮอริเคนวอลปัดมาได้อยู่ดีฮะ แหมและนี่ครับคือ skill ultimate ของแอนเนตนะฮะช่วย team fight ได้ดีจริงๆฮะ
ใช่ครับผม นะเรื่องการ save เรื่องการตัดจังหวะครับแอนเนตถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่น่าลำใหญ่ฮะมากๆเลยครับผมการมีอยู่ของเธอนะเหมือนเป็นดังนะฮะแฟนเก่าที่ไม่เคยเลิกไปฮะออกไปแล้วแต่ไม่สามารถตัดขาดได้
อันนี้มีปมอะไรเองหรือเปล่าคุณสันเราฮะไม่มีใช่ไหมฮะไม่มีอันนี้อินอะไรหรือเปล่าฮะ
ไม่มีครับผม <laughs> ไม่มี โอ้ตรงนี้นี่คือกลายเป็นว่าการเงินของ EVOS Debut นี่ดูดีนะคุณใจร้าวครับ
ใช่ครับคือตัวล้วงอย่างโมนาลิซาเนี่ยก็ทำเกมได้ดีมากกดดันปุ๊บพอทางด้านของบุรีรัมย์อาร์ติวูฟเนี่ยจะไปเอาคืนดันโดนสวนค่าเองอีก
จริงหยาบเลย โอ้โหแล้วตอนนี้กิจไงค่อนข้างที่จะรวยทีเดียวนะครับผม นะที่สำคัญกว่านั้นนะครับคือไอริก็รวยอีกครับเพราะว่าผลจากการที่ไปแก๊งเขาสองคนแล้วโดน damage burst นะจากทางไอริเนี่ยวูบไปเลยครับผมมี execute ฮะ
ยากจริงๆนะฮะสำหรับไอริที่เกิดก่อนลินดิสเนี่ยเพราะว่า patch นี้เนี่ยลินดิสเนี่ยไม่ได้โดน nerf เรื่อง damage เท่านั้นเขายังโดน nerf เรื่องของ skill ติดตัวเวลาวิ่งเข้าหญ้าด้วยทำให้วิ่งช้าลง
เอาละนี่ฮะกายเดินมาเลยครับผมคอนเซ็ปต์ของกายเหมือนเดิมครับตัวนี้ก็อึดถึกทน
อันนี้เป็นสาวหญิงอึดนะฮะตอนแรกนี่ไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายหรือเปล่าแต่น่าจะเป็นผู้ชายแหละ
ใช่ครับ ใช่ฮะและจัดการป้อมบนต่อครับตอนนี้สลับทาง EVOS Debut ครับ
ยังคงเล็งสาวแว่นอย่างต่อเนื่องนะทางด้านของ EVOS Debut ฮะ
ใช่ครับผมครีมครับ ครีมค่อนข้างซ่าฮะแต่เขาประเมินแล้วครับว่าตอนนี้น่าจะเอาเขาไม่ลงครับผมและด้านบนครับดึงโรมิโอมาครับดักตรงนี้ลงมาโบนาหาจังหวะเลยโรยคาริมาครับผมแต่ว่ายังดีที่รู้ตัวฮะไม่รู้ตัวช้าครับผมออกไปทันที
โอ้โหละมอนครับเปิดบทส่วนออกเลยว่าออกไปออกไป แต่กลับมาที่ตรงกลางอยู่ดีทางด้านของ EVOS Debut นี่คือ รอให้กายดึงครับแล้วก็ให้กิจเนี่ยตีป้อมไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ นะกายสายดึงครับ นะเล่นชอบเล่นกายบอกกายชอบนะฮะอะไรที่ดึงได้กายชอบหมดครับผม
แล้วยิ่งทีมตรงข้ามนี่เป็นตัวละครผู้หญิงเยอะด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะกายจะฉุดกระชากลากถูมาดึงมาคุยครับผมนั่นไง้พูดถึงดึงแล้วช็อกเข้ามาตรงนี้เต็มหน้าโจซึ่งต้องฟลิกออกครับผมโอ้โห
โอ ยังโชคดีที่มี flicker ครับแล้วก็มี item ใหม่ที่ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะฮะทางด้านของโจเอสเอ็มกด Soul Storm Blade อยู่ฮะเลยเพิ่มเกาะแล้วตัวรอดไปได้ฮะ หลายคนนี่อาจจะมองว่า item support ใหม่เนี่ยอาจจะไม่ดีนะแต่จังหวะเมื่อกี้ก็ต้องชมจริงว่าพอกดเนี่ยทำให้เขาเนี่ยดูดซับความเสียหายได้เยอะอยู่พอควรเลย
ผมต้องระวังนะครับตรงนี้คือ ทางตัวของ EVOS Debut เนี่ยคุมเงินไปค่อนข้างเยอะมากเลยนะ นั่นคือความเสี่ยงของทางบุรีรัมย์อาร์ติกวูฟแล้วตอนนี้ฮะแต่ว่าถ้าเขาชนะ fight ได้สักรอบสองรอบคือก็จะดีถ้าเกิดไม่ได้เสีย objective ในเกมเยอะจนเกินไป
ใช่ครับแต่ Objective เนี่ยเป็นสิ่งที่ชื่นชอบของ Violet อยู่แล้วนะฮะไม่รู้ว่าจะกันไหวหรือเปล่าเพราะว่าถ้าดูให้ดีเนี่ยบุรีรัมย์อาร์ติกวูฟเนี่ยแทบจะเอาแล้วไม่เติม
เอาและเดินมา face check ครับโอ้โหหายไปเลยครับคอลซันครับโบนายังบอกว่าเนี่ยเลขนี้คุมอยู่ปักป้ายไว้ด้วยแล้วดึงเข้ามา2ตัวดักตัวไม่ได้ไป2ตัวตรงนี้ครับโอ้โหโดนเต็มเต็มโจซึมร่วงไปเลยครับตรงนี้
โอ้เกี่ยว
ด้านหน้าโบนายังตามมาต่อครับผมและเจคอนโดนไปหนักมากครับโอ้โหโรมิโอเกือบตายครับผม
โอ้แล้วคีปดันไหลเข้ามาพอดีด้วยตอนนี้บุรีรัมย์อาร์ติกวูฟไม่มีใครที่จะกันป้อมไหวเลยฮะเรียบร้อยครับป้อมในแตกไปแล้วป้อมแรกครับ คีปก็ยังมาตรงกลางต่อด้วยฮะ
โอ้โหคือด้วยความที่ไอริสโนบอลมาครับ skill เลยโคตรแรงเลยฮะ
โอ้แล้วดูคีมครับพี่แกยืนลึกขนาดนั้นเลย
โอ้โหแล้ว flick มาดึงได้บอลครับบอลวูบเลยครับผมตรงนี้ฮะ
โอ้
โอ้แย่เลยครับเกมนี้ครับสำหรับบุรีรัมย์อาร์ติกวูฟครับเป็นเกมที่เหนื่อยมากๆของเขาฮะ
แล้วคีปมาตรงกลางอย่างนี้คีมช็อกเข้าไปเลยแต่เพื่อนร่วมทีมอยู่หลังกันหมดเลยครับไม่รู้ว่าอ่านอะไรปุ่มกันหรือเปล่าว่าทางด้านของคีมอะป้อมตรงกลางแตกไปแล้วตอนนี้
โอ้โหไปครับหมดแล้วครับ3ทางครับตอนนี้ EVOS Debut คุมเกมอย่างอยู่หมัดทีเดียวฮะ
คือเรียกว่า EVOS Debut อาจจะต้องไปพลาดหลายช็อตมากๆนะถึงจะทำให้บุรีรัมย์อาร์ติกวูฟกลับมาได้ครับ
ถ้าคุณจะพูดตรงๆคือต้องไปโยน
ใช่ฮะ
ต้องโยนนะโยนบ่อยๆ
ต้องจงใจโยนเลยฮะ
คุณต้องโยนนะ
โหแล้วดูกิจตอนนี้ครับโบเคนสเปียร์โอมิอาร์มคริสเซนติกำลังจะมาแล้ว
แน่นมาก คือผมมองว่าทางตัวการปรับของ Violet เนี่ยคือมันดูแบบสเกลการ poke ดูต่ำลงจริงแต่ถ้าเทียบ skill รวมมัน burst เจ็บกว่าเก่าอีกนะฮะ damage ที่ทำใช้ในระยะเวลาอันสั้นนี่คือแบบเจ็บกว่าเดิมจริงๆฮะ
ก็เรียกว่าเป็นลูก GM อย่างแท้จริงครับ และนี่ฮะกิจครับเก็บ Dark Blessing ฮะ
นี่ไงไปแล้วครับ
โอ้แล้วตี Dark Slayer ต่อครับจริงๆ
คือถึงแม้ว่าจะโดน buff เอ้ยโดน debuff นะให้ทำ damage กับพวกบอสน้อยลงแต่ว่าด้วยความที่สเกลเขาโหดเนาะ
ใช่ครับเป็นเกมนำขนาดนี้เนี่ยคิดว่าบุรีรัมย์อาร์ติกบูฟในโอกาสในการมาแย่งเนี่ยค่อนข้างยากฮะ
คือมันแค่ใช้เวลานะครับแค่เพิ่มความเสี่ยงในการเฮ้ยคุณจะเก็บบอสตัวหนึ่งแล้วมาเก็บอีกบอสหนึ่งคุณใช้เวลาเยอะขึ้นแต่ถ้าในกรณีที่เกมได้เปรียบมาก
นำ ใช่ครับต้องนำแบบมากๆจริงๆถึงจะทำแบบนี้ได้ฮะ
นะไม่งั้นอย่าไปทับนะครับผมไม่งั้นคุณอาจจะเรียกว่าเกมพลิกได้นะฮะโดยเฉพาะ Dark Slayer นะได้ฉายาว่าหลุมโยนนะฮะคือจากเกมที่คุณได้เปรียบครับแต่คุณตัดสินใจพลาด แล้วคุณไปตีครับผมนะแพ้มาแล้วก็มีมาเยอะฮะรวมถึงกระทั่งโปรซีนด้วยครับผม
โอ้และนี่ครับดูด้านขวาด้านบนฮะระยะเวลา buff บอกเลยว่าสวยจัดจริงๆอะ
ใช่ครับผมเรียกว่าครบสุดๆเลยครับสำหรับความพร้อมของทาง EVOS Debut ตรงนี้ ด้านหน้าครับดึงจังหวะกันไปครับผมนั่นแหละ wave เข้ามาแล้วครับตรงนี้ครับมีการเปิด ulti พยายามจะไป wave clear ครับช็อกลงมาตรงนี้กันตัวไป2ตัวบอลจะตายครับแล้วบอลหายไปเลยเจคอนโดนรุมอยู่ตอนนี้ยืนไม่ไหวกันแล้วเตรียมปิดเกมทันทีเรียบร้อยครับ
โอ้
EVOS Debut กลับมาแล้วครับเก็บไป2แต้มเต็ม
โอ้เรียกว่าเอาความเชื่อใจของลูกทีมมากันหมดจริงๆนะสำหรับ EVOS Debut ตอนนี้ครับผมเชื่อว่าแฟนๆตอนนี้นี่เรียกว่าอุ่นใจกันขึ้นระดับหนึ่งเลยนะ
โอ้โหคือต้องชมเลยครับว่าเขาเล่นเป๊ะจริง นะฮะรอบนี้ครับผม
อันนี้สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยครับว่าไวโอเลตนี่ OP มากๆจริงๆฮะ
มันก็ยังเก่งอ่ะ มันก็ยังเก่งอ่ะเอาจริงๆนะครับไอ้ที่เห็นผลมากกว่าน่าจะเป็นลินดิสนะครับผมแต่ไวโอเลตเนี่ยบอกเลยว่า ยัง จริงๆโอ้โหแล้วกลายเป็นคอร์ซอนเล่นยากเลยนะเพราะว่าไอริที่หลังจากพลาดกับไอริมาเยอะนะคือไอริแบบกลายไปเก็บ
ใช่ครับ
kill ฟรีจนไอริ snowball รุนแรงมากฮะ
คือพยายามจะไปกดดันเขาแต่ดันทำไม่ได้ครับแต่ก็อย่างที่เห็นได้ชัดนะว่า teamfight ของบุรีรัมย์อาร์ติกบูมเนี่ยเล่นได้ยากจริงๆเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยก็อย่างที่คุณสันระบอกว่าไม่มีตัวอึดๆเลยไม่มีตัวยืนแผงหน้าแต่ละตัวเนี่ยเป็นตัวค่อนข้างบางๆแล้วก็ จังหวะเนี่ยอาจจะทำได้เองก็จริงแต่พอ teamfight ตรงๆเนี่ยสู้ได้ยากจริงๆฮะ
ครับผมมีรูปหัวนะเมื่อกี้ฮะนะชิปปิ้งกันไปครับผมจังหวะนี้ 13-2 นะคือค่อนข้างขาดเลยแหละเกมนี้นะครับขาดกว่าเดิมอีกนะครับผม
โอ้และสกอร์เป็นโคลซอนที่ฆ่าไปได้1ตัวแล้วก็ทางด้านของมอนที่ฆ่าได้อีก1ตัวนะก็ เรียกว่า EVOS Debut ทำได้ดีกว่าจริงๆนะในเกมนี้ก็ความเชื่อใจสำหรับคนที่เชียร์เนี่ยก็กลับมาเยอะพอสมควรแล้วแล้วดูเดวี่ฮะ damage 67,000
เยอะมาก นะคือด้วยความที่ว่าผมมองว่า comp ของบุรีรัมย์อาร์กติกวูฟออนไลน์ช้า คือคำว่าออนไลน์คืออะไรคือความพร้อมในการสู้นะครับซึ่ง มันต่างจากเดบิวต์อ่ะคือเดบิวต์คือแบบมีไวโอเลตอ่ะมีลาสอ่ะคือมันไม่ต้องเยอะไงคือมันไปบวกได้เลยในขณะที่บุรีรัมย์อาร์กติกวูฟอ่ะอย่างตัวของมาจ้าเก่งจริงแต่ว่าต้นเกมเธออ่อนแอ
ใช่ครับ
นะครับผมแล้วก็อย่างเป็นตัวแอนเน็ตคือมีตัวบางๆเยอะให้เขาเหลานะฮะคือแล้วทำกลายเป็นว่าต่อให้เขาไม่ตายก็